ดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางด้านหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินนะคะ www.gsb.or.th สำหรับวันนี้นะคะทางธนาคารออมสินก็ได้ออกข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อช่วยผู้ประกอบการนะคะ SME แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องขนาดเล็กนะคะในวงเงินถึง 500,000 บาทเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องมีหลักประกันอัตราดอกเบี้ยคงที่ด้วยนะคะอยู่ที่ 3.99% ต่อปีค่ะซึ่งรายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะทางด้านนายวิทารัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะก็ได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะที่มีการแพร่ระบาดไวรัสโควิดนะคะได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคธุรกิจค่ะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะซึ่งไม่เพียงแค่ธุรกิจโรงแรมหรือที่พักเท่านั้นนะคะยังรวมถึงกิจการอื่นๆด้วยค่ะที่ดำเนินธุรกิจพึ่งพาการท่องเที่ยวเช่นร้านอาหารเครื่องดื่มร้านจำหน่ายสินค้าธุรกิจสปาและนวดแผนไทยนะคะธุรกิจการเดินทางและขนส่งเป็นต้นค่ะโดยผู้ประกอบการ SME เหล่านี้นะคะก็จำนวนมากค่ะขาดกระแสเงินทุนหมุนเวียนนะคะเพื่อใช้การประคับประคองธุรกิจในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดครั้งนี้ค่ะธนาคารออมสินนะคะได้ออกโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำออมสินช่วยเหลือ SME ภาคการท่องเที่ยวเป็นความตั้งใจของทางธนาคารออมสินนะคะที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะโดยการให้สินเชื่อสำหรับใช้เป็นทุนดำเนินกิจการหรือเสริมสภาพคล่องค่ะวงเงินกู้สูงสุดรายละ 500,000 บาทค่ะให้กู้เป็นระยะเวลา 5 ปีเลยนะคะอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.99% เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ค่ะแล้วก็มีการปลอดชำระเงินต้นในปีแรกด้วยนะคะผู้มีสิทธิ์กู้เป็นบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลนะคะใช้บุคคลเป็นหลักประกันในการกู้ค่ะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์แล้วก็บสย.ค้ำประกันทั้งนี้นะคะทางธนาคารผ่อนปลนเกณฑ์นะคะการพิจารณาสินเชื่อโดยดูจากรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลักค่ะเนื่องจากทางธนาคารนะคะทราบดีว่าปัจจุบันกิจการต้องขาดรายได้เพราะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหรือติดต่อโดยตรงที่สำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสิน 82 แห่งทั่วประเทศได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะทั้งนี้สามารถกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วก็ค้นหาสถานที่ตั้งสำนักงานของธนาคารออมสินนะคะในแต่ละจังหวัดได้ที่ www.gsb.or.th ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะก็สามารถไปลงทะเบียนขอเข้าร่วมโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำได้เลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะจากทางธนาคารออมสินนะคะที่ออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ขนาดเล็กนะคะธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งเลยทีเดียวค่ะเพื่อนะคะใช้ช่องทางนี้นะคะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยัง ทุกๆท่านนะคะใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวทางด้านหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินแล้วติดตามข่าวผ่านช่อง YouTube นะคะในช่องสื่อกลางแชร์ข่าวนะคะวันนี้ก็นำข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะรบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ